Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมก็ถือว่า แดงนะครับก็ไม่เป็นไรครับเนื่องจากว่าเขาเขียวขึ้นมาเนาะแต่เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเขาก็น่าจะเขียวกลับขึ้นมาเนาะถึงแม้ว่า Bitcoin เนี่ยจะลงมา เก้าหมื่น เก้าหมื่นแปดพัน อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่คาดการณ์ได้นะแต่ว่าก็มีสัญญาณที่มันน่ะจะบอกว่าตลาดกำลังจะกลับมานะครับให้เขียวอีกก็ได้เนาะนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับตัว อี ที เอฟ ที่เกี่ยวกับ Bitcoin หรือว่าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin อะไรพวกนี้นะครับราคาของเขาเนี่ยจะบวกถูกไหมครับแล้วก็จะลบส่วนใหญ่แล้วเราจะดูตรงนี้คือว่าถ้าเกิดว่ามันบวกมาเนี่ยประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวตัวตลาดคริปโตจะบวกตามถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันแดงนะครับก็เดี๋ยวประมาณสักวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวตลาดคริปโตก็น่าจะแดงตามพวกเนี้ยมันจะเกิดก่อนถูกไหมครับเพราะว่าเม็ดเงินจะไหลเข้าก่อนเนาะมันก็จะบวกก่อนเพราะว่าคนก็เอามาซื้อ อี ที เอฟ อะไรอย่างนี้กันนะหรือว่ามีการขายออกไปแรงๆมันก็จะแดงก่อนกว่าที่เราจะทราบข่าวแล้วคนเทขายตามเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สามารถที่จะดูได้เนาะเหมือนกับทุกครั้งที่เราดูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแม่นเสมอไปนะครับแต่ว่าเอาไว้เป็น guideline ก็ได้เนาะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเราดูได้นะทีนี้เราก็มาดูที่ Luna Classic นะครับก็ถือว่าสามวันมานี้สี่วันมานี้ก็คือว่าแดงแล้วถูกไหมครับก็ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ทุกอย่างเนี่ยชี้ว่านะครับกำลังลงเนาะไม่ว่าจะเป็นระดับวันนะครับหรือว่าจะเป็นระดับสามวันนะครับก็ลงมาเหมือนกันตรงนี้ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดลงมาแล้วถูกไหมครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูระดับ week เหมือนกันครับก็บ่งบอกว่าเอ้ยมันจะลงแล้วหรือเปล่าเนื่องจากว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยของเขาเนี่ยคลอสตัดลงมาเนาะแล้วก็ตรงนี้เหมือนกับว่ากำลังจะบีบลงมาแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถือได้ครับว่าเป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่าอาจจะมีการพักตัวสักระยะหนึ่งหรือเปล่านะแล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปเนาะแต่สิ่งที่มันน่าปวดหัวครับจริงๆแล้วข่าวมันก็มีอยู่ประมาณสักเมื่อวานแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมเนี่ยรอให้มันตกผลึกก่อนแล้วก็ค่อยไปวิเคราะห์ดูว่าจริงๆแล้วสาเหตุของที่นะครับเกิดข่าวเมาส์มอยกันในโลกของ Twitter แล้วก็เกิดความกลัวเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมาจากไหนล่ะครับว่าแล้วก็มันเป็นความจริงหรือเปล่านะ นั่นก็คือภาพภาพนี้ครับที่ในส่วนของตัว Luna นะครับคลาสสิกนะครับ Cosmos Node เนาะเขาเนี่ยได้แชร์หน้าจอมานะครับก็เลยทำให้เนี่ยเกิดกระแสฮือฮาโอ้โหคนตกใจเลยนะหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดว่าโอ้โหหรือว่ามันจบแล้วสำหรับเจ้าตัว Luna Classic ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจหน้าต่างนี้ก็คือหน้าต่างของการโอนการทำธุรกรรมในส่วนของตัวเครือข่ายเทอร่าถูกไหมครับมันจะมีในส่วนของกระเป๋าเงินเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว memo ทุกนี้ถูกไหมครับก็คือบันทึกช่วยจำนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบนี้แล้วกันครับก็คือนะครับบันทึกช่วยจำนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าอย่า วางแผนทุกอย่างนะครับเฮ้ยถูกส่งมาจาก Binance นะครับ We at the Binance นะครับที่เขาเขียนว่า วี เอ ที Binance จะวางแผนทุกอย่างนะครับ เป็นอันนี้คือแชร์มาปุ๊บโอ้โหหลายคนก็ตื่นตระหนกกันเลย และคนก็คิดว่าเฮ้ย Binance ไม่มีแผนอะไรกับ Luna หรอ หรือว่ามันจบแล้ว Binance จะทิ้ง Luna ไปหรือว่ายังไงครับโอ้โหก็แบบโอ้โหมีการทวิตหาแท็กหากันแบบหาคำตอบกันใหญ่เลยนะครับก็มันถูกแชร์มาจากนะครับนักแสดงที่ไม่ดีเนาะหรือว่าแชร์มาจากตัว Developer ของนะครับ Luna Classic เองก็ไม่รู้ว่าจะแชร์เรื่องนี้ทำไมนะแต่สิ่งนี้เองครับมันมาโปะตรงที่นะครับการทำธุรกรรมเนี่ยมันมีส่วนของค่าธรรมเนียมเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้า ตรงนี้ค่าธรรมเนียมก็ไม่ค่อยจะถูกต้องนะครับว่ามันเป็นการโอนมาจาก Binance จริงๆนะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นของตัว Binance เนี่ยในส่วนของตัวเลขตรงนี้อาจที่จะไม่ใช่แบบนี้นะแต่ว่าผมคำนวณไม่ได้นะเพราะว่าสัดส่วนมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอ่ะทีนี้ครับมันมีปัญหาแบบนี้ตรงนึงที่หลายๆคนไม่รู้นะครับทีนี้ผมจะพามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ตัวอย่างนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดนะครับ อย่างเช่นตัวกระเป๋าเงินนี้นะครับ ก็ได้ส่งเจ้าตัวลูน่าออกไปนะที่ สองหมื่นสี่พัน ถูกไหมครับอ่ะส่งไปที่ไหนครับ ตามที่อยู่นี้ถูกไหมครับ และทีนี้มาดูตรง memo ที่เป็นปัญหาเนาะ ตรง memo เป็นที่เป็นปัญหาตรงนี้นะครับ มีการเขียนว่า Lunc หนึ่งดอลลาร์นะ is coming ถูกไหมอ่ะทีนี้พอย้อนกลับไปดู memo ของ Binance เมื่อกี้ถูกไหมครับ ที่เขาบอกว่า we are at the Binance ถูกไหมครับ บอกว่าอย่า วางแผนไว้ถูกไหมอะไรแบบนี้ ซึ่ง memo ตัวนี้มันเฮ้ยทำไมคนนี้เขามี memo แบบว่าหนึ่งดอลลาร์เฮ้ยหรือว่าลูน่าจะไปหนึ่งดอลลาร์จริงๆแล้วผมจะอธิบายแบบนี้ครับ ก็คือว่าทันทีที่เรานะส่งตัว Luna Classic จาก Binance เนี่ยเหรียญเนี่ยมันจะถูกโอนไปยังกระเป๋าตัว เอส คิว อี ที่เราเนี่ยสามารถดูได้อยู่แล้วถูกไหมครับที่ผมเคยนำมาทำข่าวบ่อยๆเนาะซึ่งเราก็สามารถเขียนตัวบันทึกช่วยจำหรือว่า memo นะแบบไหนก็ได้เนาะแต่เมื่อทันทีที่เราโอนนะตัว Luna Classic กลับไปยัง Binance อีกครั้งเนี่ยมันจะแยกออกจากกระเป๋าเงินเดิมนะครับอันนั้นน่ะ เราจะต้องเขียนตัว Binance memo ที่เป็นบันทึกช่วยจำอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้มันจะมาจาก Binance to on chain ถูกไหมอันนี้มันไม่จำเป็นต้องมีบันทึกช่วยจำหมายความว่าไงที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะเธออธิบายให้มันเข้าใจให้มันง่ายเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าบันทึกช่วยจำนี้ใครก็สามารถเขียนได้นะครับในการที่จะทำการโอนนะมันหมายความว่าอย่างเช่นของคนคนนี้ถูกไหมครับที่เขาเขียนว่าตัว memo เนี่ยคือ Luna Classic นะครับหนึ่งดอลลาร์ is coming คือมันกำลังจะมาถูกไหมอ่ะนั่นหมายความว่าตัวเมื่อกี้ใครเขียนก็ได้ซึ่งไม่ใช่ Binance แน่นอน เพราะว่ากระเป๋าของ Binance ไม่ใช่ตัวนั้นมันเป็นการนะครับโอนกลับเข้าไปเนาะซึ่งสิ่งนี้เองครับหมายความว่าไงหมายความว่ามันเป็น fake news ครับมันเป็นคนที่ตั้งการที่จะมาเอ่อเรียกว่าไงล่ะสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในชุมชนของ Luna และถูกแชร์มาจาก Developer ของ Luna โดยซึ่งเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเขารู้ครับเพราะว่า Developer ไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้ถูกไหมเขารู้แต่เขายังแชร์คืออันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปทำไมเนาะพอเราสังเกตเห็นแบบนี้ก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะทำไปทำไมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมงานนะครับกำลังคิดอะไรอยู่อะแต่ไม่เป็นไรครับบางเรื่องเขาดีแต่บางเรื่องอาจที่จะไม่ดีเรื่องนี้เราว่ากันเป็นเรื่องๆไปเนาะ ก็สำหรับใครที่เจอข่าวนี้เมื่อวานนะครับอย่าลืมตกใจอะไรไปไม่รู้ว่าใครเทขายออกไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะต้องซื้อกลับมาใหม่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนนะแต่ต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่ตัว Binance แน่นอนเพราะว่า Binance ไม่มีทางเขียนอะไรแบบนั้นพอ Binance เขียนอะไรแบบนั้นครับเชื่อเลยครับว่ามันเป็นการทำร้ายตัว Binance เองเนื่องจากว่าคนเนี่ยก็จะไม่เทรดเหรียญเนาะก็จะเทขายเหรียญออกไปซึ่ง Binance ถือเยอะอยู่เนี่ยก็จะทำให้มูลค่าเนี่ยมันตกลงไปอีกหรือไหมครับมันก็ไม่มีอะไรดีสำหรับเขาเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่เขาโอนเนี่ยเขาก็ไม่เคยเขียนอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงๆก็คือว่าตอนนี้ Binance เนี่ยได้ส่ง Luna Classic ออกนอกเหนือจากกระเป๋าที่เขาเผาทุกเดือนเนาะไปยังกระเป๋าเงินที่ทำการเผานะแต่ว่าเป็นการเผาอย่างเป็นทางการเนาะอันนี้ก็คือมีการบันทึกที่เขียนเอาไว้ว่าตัว Ashes นะครับหรือว่าตัวขี้เถ้าเนาะอันนี้เป็นการทดสอบการเผาหรือว่าจะมีการเผาครั้งใหญ่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าเขาส่งไปเพียงแค่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน เนาะอันนี้ไม่มากนะครับแต่ว่าเป็นกระเป๋าที่เป็นการเผาอย่างเป็นทางการเนาะซึ่งปกติแล้ว Binance จะแยกเผาเองเนาะแต่นี่เพิ่งที่จะโอนมาทำตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ่อมันคืออะไรหมายความว่ายังไงทำไมถึงโอนมาประมาณเท่านี้ปกติแล้ว Binance เนี่ยมันจะแบบเยอะกว่านี้ถูกไหมครับอันนี้เป็นการทดสอบไหมเราไม่รู้ครับต้องให้เวลาเป็นตัวเฉลยเนาะบางคนเขาก็เดาว่าโอเคนี่คือการทดสอบเหมือนกับที่ก่อนที่จะมีการเผาครั้งใหญ่ของตัว ที เอฟ แอล เนาะคือจะมีการโอนทีละนิดก่อนเพื่อดูว่าเออการเผามันสมบูรณ์ไหมหรือว่าเป็นอะไรไหมนะครับอันนี้อาจจะเป็นในกรณีแบบนั้นหรือเปล่าเหมือนตอนที่มีการพิพากษาออกมาแล้วตัว ที เอฟ แอล เนี่ยได้ทำการเผาครั้งใหญ่ไปครั้งนั้นถูกไหมครับอันนี้ Binance เตรียมตัวจะเผาครั้งใหญ่หรือเปล่าที่เขาบอกว่าโอ้โหเป็นอุปทานที่มากกว่าครึ่งอันนี้ไม่รู้นะรอดูแล้วกันนะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูฝั่งของตัวโลกคริปโตบ้างนะครับแล้วก็แวะไปที่จีนบ้างเพราะว่าตอนนี้จีนเนี่ยก็มีแผนออกมานะครับว่าจีนเนี่ยจะมีการผ่อนปรนนโยบายด้านการเงินเนาะแล้วก็ผ่อนคลายให้มันเป็นกลางมากขึ้นนะแล้วก็ถือว่าเป็นการนับตั้งแต่ครั้งแรกในปี สองพันสิบ เลยนะที่มีการประกาศออกมาแบบนี้ไม่ได้เข้มงวดอะไรแบบเหมือนก่อนแล้วนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่ามาแบบนี้นะจีนเนี่ยที่จะไม่ได้แบบเคร่งครัดอะไรเหมือนเดิมเนี่ยเม็ดเงินจะไหลเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่าในโลกของการลงทุนเนาะอาจที่จะไม่ได้มา Bitcoin โดยตรงทั้งหมดอาจจะมีไปส่วนอื่นแต่ส่วนอื่นเนี่ยก็อาจจะมาฝั่ง Bitcoin อีกก็เป็นได้นะเพราะว่าทางตัวฮ่องกงเขาก็มีตัว อี ที เอฟ แล้วถูกไหม หรือว่าข่าวดีข่าวดีหนึ่งก็คือว่าผู้ถือหุ้น Amazon เรียกร้องให้คณะกรรมการพิจารณาการลงทุนในตัว Bitcoin นะก็ต้องบอกเลยครับว่าผู้ถือหุ้นของ Amazon เนาะที่เขามีนโยบายออกมาแบบนี้นะครับคล้ายๆกับตัว Microsoft ก่อนหน้านี้เนาะที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ตัวคณะกรรมการเนี่ยพิจารณาการลงทุน พิจารณาการลงทุนในตัว Bitcoin เนาะแต่ว่าก็ตกไปนะครับแต่หลังจากนั้นก็ได้มีการเรียกขึ้นมาประชุมกันใหม่เนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ก็เพิ่งไปประชุมกับตัว Microsoft เนาะถึงนโยบายการที่จะเอาตัวแล้วก็ประโยชน์การที่จะเอาตัว Bitcoin มาใช้เนาะซึ่งตอนนี้นะครับ Amazon ก็เม็ดเงินเยอะมากเลยนะเมื่อเทียบกับตัวพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นี่คือพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นี่คือน้อยไปเลยนะครับต่อให้เอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Amazon มาก็ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โห หนักจริงๆนะคือเม็ดเงินมหาศาลจริงๆถ้าเกิดมาได้เนี่ย Bitcoin ก็น่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะนี่เราก็สังเกตเห็นคือการเติบโตของ Bitcoin แล้วก็การเข้ามาของอุตสาหกรรมต่างๆเนาะรู้แม้แต่กระทั่งครับซีซีเนี่ยเขาก็ยังบอกเลยครับว่าเออควรที่จะเอานะ Bitcoin ไปใช้จ่ายในส่วนของตัว Amazon ด้วยก็แน่นอนครับ Amazon e-commerce เป็นอะไรที่แบบว่ากว้างใหญ่อยู่แล้วถูกไหมครับถ้าเกิดเอาไปใช้ได้เนี่ยการใช้งานก็น่าที่จะมากขึ้นกว่านี้เนาะทีนี้เราก็พาไปที่ ซี อี โอ ของ Ripple หรือว่า เอ็กซ์ อาร์ พี กันบ้างนะครับล่าสุดเลยเขาก็ได้กล่าวว่าตัวโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยอมรับคริปโตและคริปโตก็ยอมรับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับโอเคตลาดน่าจะไปได้ไกลแต่สำหรับใครที่รอข่าวตัว stablecoin ของ Ripple นะครับตามที่เขาบอกว่าจะมีการคาดการณ์ว่าจะออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมครับแต่ตอนนี้คือเลื่อนนะแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะพยายามนะครับให้มันทันนะในปลายปีนี้นะครับก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะก็ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยจะเป็นการเซอร์ไพรส์ปีใหม่ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการที่จะเปิดตัวปีใหม่เพื่อให้มันอลังการอะไรแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเราแค่เดาเนาะแต่เขาบอกว่าเขาจะพยายามนะให้มันทันปีใหม่นะโอเคปีใหม่เราอาจที่จะได้เห็นข่าวดีกับตัว Ripple ไหมอันนี้แฟนๆ Ripple ก็ต้องคอยจับตาดูนะ และเราก็มาที่การเติบโตของ Bitcoin นะครับตอนนี้ Bitcoin เนี่ยก็กลายเป็นนะครับสินทรัพย์นะที่มีมูลค่าสองล้านล้านดอลลาร์นะแต่ทันทีที่มันไปแตะ หนึ่งแสนดอลลาร์เมื่อก่อนหน้านี้ถูกไหมครับเพราะว่ามันก็แซงขึ้นมาเลยอะแซงจากกัว Goldman Sachs เนาะแซงตัว เจ พี Morgan มานะแซงตัว Silver มาแซงบริษัทต่างๆมาต่อไปนะครับก็คือการที่มันเนี่ยจะไปนะครับแซงตัว NVIDIA เนาะโอ้โหถ้าเกิดว่าไป NVIDIA ได้เนี่ยเราน่าที่จะได้เห็นความฮือฮาที่เป็นกระแสแบบหนักๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว Bitcoin เนาะเพราะว่า NVIDIA นี่คือแบบโห สามจุดห้า trillion เนี่ยนะใหญ่มากนะครับถัดจากตัว NVIDIA ไปนู่นเลยครับ Gold เนาะ Gold ครับก็รอดูครับว่ามันจะไปถึงได้หรือเปล่านะ ทีนี้เราก็ไปดูข่าวอะไรที่มันน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับตัว Solana นะถือว่าแฟนๆ Solana น่าจะได้รับข่าวดีเนาะเพราะว่าคุณเดวิดเนี่ยที่เป็นผู้นำนะครับด้านคริปโตแล้วก็ เอ ไอ คนใหม่ของทำเนียบขาวที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะแต่งตั้งขึ้นมาเนาะเขาได้ทำนายว่าตัว Solana เนี่ยจะพลิกแซง Ethereum เนาะก็ต้องบอกเลยครับว่าสองตัวนี้ครับเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่เลยนะครับอันตัวหนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมแพงนะไอตัวหนึ่งค่าธรรมเนียมถูกไอตัวหนึ่ง เร็วนะเร็วเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งล่มบ่อยอีกตัวหนึ่งคือไม่ค่อยล่มนะคือเจ้า Ethereum นะก็ตอนนี้ครับมันมีข้อดีข้อเสียที่มันเอามาขับเคี่ยวก็สามารถที่จะต่อสู้กันได้เนาะแต่คุณเดวิดเนี่ยผู้บริหาร PayPal เนี่ยเขาก็นะครับทำนายว่าอนาคตเนี่ย Solana มันจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่นักลงทุนเนี่ยอาจที่จะต้องหันมามองเพราะว่ามันอาจที่จะแซงตัว Ethereum ได้นะแต่ก็นั่นแหละครับมันมาจากมุมมองของเขาเนาะแล้วก็เขาเนี่ยก็ยังไปลงทุนนะใน Solana เองนะก็ถือว่าเป็นนักลงทุนรายใหญ่เลยนะก็ถือว่าเขาไม่น่าที่จะมี Solana อย่างเดียวหรอกก็น่าจะมี Ethereum ด้วยนะเพราะว่าแต่ว่าเขาเนี่ยอาจที่จะให้ความเห็นในส่วนของตัว Solana ซะมากกว่าเนาะ ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่านะครับตัว Solana เนี่ยมันมีการฟื้นตัวที่แบบยิ่งใหญ่หลังจากที่มันล่มสลายลงมาในปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับที่มีการล่มสลายลงมาของตัว Luna แล้วก็ เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะแล้วมันก็สามารถกลับขึ้นมาเติบโตได้นะ ในอนาคตเนี่ยการที่จะทำให้ Solana เนี่ยล้มลงไปก็อาจที่จะยากเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาเผชิญมาทั้งหมดในตลาดหมีที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นตลาดหมีที่โหดระห่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมาเนาะเมื่อมันล้มลงไปแล้วมันลุกขึ้นมาได้นะครับนั่นคือว่าเขามีประสบการณ์ในการล้มแล้วการลุกอีกครั้งเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาเนาะสิ่งนี้เองครับก็เลยทำมามาซึ่งสิ่งที่เขาเชื่อมั่นว่าเฮ้ย Solana เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่จะพลิกแซงหน้า Ethereum ได้นะครับในฐานะบล็อกเชนที่ได้รับความนิยมที่สุดเนาะเมื่อมีคนใช้มากก็แน่นอนอยู่นะครับ Solana มีทั้งเหรียญมีมอะไรพวกนี้ที่แบบปั๊มแรงๆถูกไหมคนใช้มากเติบโตมากนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีออกมาจากตัว Jupiter จากตัว Raydium อะไรพวกนี้นะครับแม้แต่กระทั่งจากตัว DeFi ออกมาเองเนี่ยก็อนาคตก็สดใสเหมือนกันนะอ่ะอันนี้ก็ถือว่ากำลังขับเคี่ยวกันเลยนะครับแต่ว่านะถ้าเกิดมันขึ้นก็อยากให้มันขึ้นไปทั้งหมดเนาะโลกของคริปโตทั้งหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีการแซงกันบ้างก็ถือว่าเป็นการแซงสลับกันขึ้นสลับกันลงเป็นอะไรที่เป็นการเติบโตเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมันเติบโตไปได้อนาคตของคริปโตก็ยังไปได้ต่อนี่ครับทีนี้ตบท้ายด้วยข่าวของลูน่าเลยนะครับ Crypto Man นะครับภาพยนตร์เปิดโปงโศกนาฏกรรมของตัวเทอร่าลูน่าเนาะของนักแสดงนะครับซองแจริมนะครับเตรียมฉายในปีหน้าเนาะสำหรับใครนะที่อยากจะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเนาะว่ามันจะเหมือนในโลกของความจริงหรือว่ามันจะมีเนื้อหาอะไรที่มันแตกต่างออกไปข้อมูลเชิงลึกหรือว่าความสนุกสนานยังไงนะก็สามารถติดตามกันได้นะโดยบริษัท มูแอมโปรดักชั่นนะครับได้จัดจำหน่ายภาพยนตร์ตัว Crypto Man ซึ่งเป็นผลงานของนักแสดงหนุ่มนะซองแจริมนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็จะเข้าฉายในรอบปฐมทัศน์นะในวันที่ สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะโอ้โหก็มาช่วงเลยนะที่เขาคาดการณ์ว่านะครับจะมีการพุ่งขึ้นแรงๆของตัวลูน่าคลาสสิกที่นะนักวิเคราะห์คริปโตหลายคนพูดถึงแต่ไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้ออกมาเนี่ยจะทำให้กระแสขึ้นหรือกระแสลงจะมีอะไรอยู่ในเนื้อหาของตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องคอยติดตามกันนะสำหรับแฟนๆของตัวลูน่าเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ